สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาการงานอาชีพกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ อี พี ที่เจ็ดนี้นะคะ เราอยู่ในบทที่ห้าเรื่องงานธุรกิจและอาชีพค่ะ วันนี้นะคะเราพูดไปแล้วนะคะ ถึงเรื่องของอาชีพ วันนี้คุณครูจะมาพูดเพิ่มเติมเนื้อหาเข้าไปนะคะ ในหนังสือเนี่ยหมดแล้ว แต่ว่าใน อี พี นี้ครูจะเพิ่มเติมเข้ามาในเรื่องของการสำรวจตนเองนะคะ การเลือกอาชีพที่เหมาะสมกับตนเอง ต้องมีการสำรวจตนเองเกี่ยวกับความสนใจ ความสามารถ ทักษะ ความชำนาญเฉพาะตัวนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการวางแผนในอนาคตของเรานะคะ ว่าเราอยากจะประกอบอาชีพอะไรนะคะ จะได้เตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ว่าเราจะเลือกเรียนสายอะไรดีนะคะ ที่จะเหมาะสมในการประกอบอาชีพ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มสำรวจตนเองกันเลยนะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือความสนใจ ความสนใจคือความชอบ ความต้องการของแต่ละบุคคลนะคะ มีความชอบส่วนตัว หรือต้องการประกอบอาชีพใด ก็จะเกิดแรงจูงใจ แล้วก็จะพยายามศึกษา ทำให้เราสามารถประกอบอาชีพนั้นๆได้นะคะ อย่างนักเรียนกลุ่มนี้นะคะ ก็กำลังมุ่งมั่นตั้งใจอ่านหนังสือเพื่อที่จะสอบไปเป็นคุณหมอนะคะ ไปเป็นทันตแพทย์หมอฟันนะคะ อันนี้ก็จะไปพูดถึงเรื่องของความสนใจเนาะ ต่อไปนะคะ ความสามารถ ความสามารถเนี่ยหมายถึงความรู้ของแต่ละบุคคลนะคะ และผลของการปฏิบัติสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แสดงให้เห็นถึงคุณภาพประสิทธิภาพทั้งร่างกายและสติปัญญานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความสามารถ เมื่อเราสนใจแล้วเราก็จะพยายามผลักดันตัวเองให้เกิดมีความสามารถ พอมีความสามารถเสร็จเราก็จะไปมีทักษะ ทักษะก็คือความชำนาญที่เกิดจากการฝึกปฏิบัตินะคะ กิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งบ่อยๆ จนสามารถปฏิบัติกิจกรรมนั้นได้คล่องตัวรวดเร็วและถูกต้องนั่นเองนะคะ ในสามส่วนเนี้ยความสนใจ ความสามารถ ทักษะมารวบรวมกันก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการประกอบอาชีพในอนาคตของเราได้ วันนี้ครูนะคะ ก็มีคลิปวิดีโอการเรียนการสอนจากหนังสือพอวนะคะ ที่จะให้นักเรียนดูเป็นแนวทางในการสำรวจตนเอง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
การงานอาชีพ
มาดูการสำรวจตนเองกันนะครับ นักเรียนครับ การตัดสินใจเลือกประกอบอาชีพใดนั้นต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่างดังนี้นะครับ มาดูการสำรวจตนเองกันนะครับ การเลือกอาชีพที่เหมาะสมกับตนเอง ต้องมีการสำรวจตนเองเกี่ยวกับความสนใจ ความสามารถ และทักษะความชำนาญเฉพาะตัว เพื่อนำมาใช้เป็นข้อมูลประกอบการวางแผน และตัดสินใจดังนี้นะครับ ความสนใจ ความสามารถ ทักษะ มาดูตัวอย่างความสามารถที่สัมพันธ์กับอาชีพกันนะครับ อาชีพวิศวกร ช่างซ่อม ความสามารถชอบทำงานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือ เครื่องใช้ เครื่องจักรกล สามารถหยิบจับและใช้เครื่องมือได้อย่างคล่องแคล่ว อาชีพนักคณิตศาสตร์ ครูสอนคณิตศาสตร์ พนักงานธนาคาร พนักงานบัญชี ชอบทำงานเกี่ยวกับตัวเลข การแก้ปัญหาเป็นลำดับขั้นตอน อาชีพนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยความสามารถชอบทำการค้นหาความรู้ใหม่ๆ สนใจใคร่รู้เกี่ยวกับความเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นคนช่างสังเกต ช่างซักถาม และต้องการค้นหาคำตอบในสิ่งที่ตนสงสัย อาชีพ ค้าขาย นักการเมือง นักพูด ประชาสัมพันธ์ นักจัดรายการวิทยุ พิธีกร ความสามารถ ชอบที่จะพบปะผู้คน มีความสามารถในการพูดเพื่อเชิญชวนโน้มน้าวใจผู้อื่นอาชีพจิตรกร งานโฆษณา นักแสดง ความสามารถ ชอบทำงานในเชิงสร้างสรรค์ ใช้จินตนาการสร้างสรรค์ผลงานที่ออกมาเป็นรูปธรรมให้ผู้อื่นเข้าใจ ด้วยความประณีตสวยงาม อาชีพ นักเขียน บรรณาธิการ นักวิชาการ ครู อาจารย์ ความสามารถ ชอบทำงานเกี่ยวกับการค้นหาความรู้เรื่องราวต่างๆ จากการอ่านและถ่ายทอดความคิดเห็นด้วยการขีดเขียนอาชีพ นักดนตรี นักแสดง นักร้อง ความสามารถ ชอบทำงานเกี่ยวข้องกับจินตนาการ สร้างสรรค์เกี่ยวกับดนตรีและการแสดง อาชีพ แพทย์ พยาบาล พนักงานต้อนรับ ความสามารถ ชอบงานที่คอยช่วยเหลือ ให้ความสนใจ เอาใจใส่ดูแล และบริการผู้อื่นอาชีพ พนักงานธุรการ ความสามารถ ชอบงานที่อยู่ภายในอาคาร ซึ่งต้องการความละเอียดถี่ถ้วน แม่นยำ และงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆ อาชีพ นักกีฬา ชอบออกกำลังกาย เล่นกีฬาเป็นประจำ สนใจดูกีฬาทุกประเภท ร่างกายแข็งแรงอาชีพเกษตรกร ชาวประมง ความสามารถ ชอบปลูกต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ และได้ผลผลิตที่ดีจากการเอาใจใส่ดูแลรักษา
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอสำรวจตนเองเป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนดูแล้วได้แนวทางไหมคะว่าเราสนใจอะไรอยากจะประกอบอาชีพอะไรดีนะคะ นักเรียนดูเป็นแนวทางได้เลยนะ ครูก็มีแบบฝึกหัดท้ายบทเล็กๆสามข้อให้นักเรียนทำนะคะ แนวคำตอบก็จะมาจากคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ถามว่าอาชีพใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆ เมื่อสักครู่นี้นักเรียนได้ดูคลิปแล้วนะคะ คำตอบก็คืออะไรคะ พนักงานธุรการ พนักงานบัญชีนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับ ตัวเลข เกี่ยวข้องกับงานเอกสารนะคะ นักเรียนคนไหนที่รู้สึกว่าเราชอบการคิดคำนวณ ชอบเกี่ยวกับการทำงานเอกสารต่างๆ การใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมาะกับอาชีพนี้ อ่า ธุรการพนักงานบัญชีเนาะ ข้อที่สองนะคะ อาชีพใดบ้างที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้ความช่วยเหลือและผู้บริการอาชีพอะไรคะ อ่า แพทย์ พยาบาล พนักงานต้อนรับนะคะ อันนี้ก็ได้เงินดีด้วยเนาะ อ่า แพทย์พยาบาลนะคะ ก็ต้องมีการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ใครที่อยากเป็นคุณหมอก็ตั้งใจเรียนตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ เพื่ออนาคตเราอาจจะได้เป็นคุณหมอเป็นพยาบาลเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน แอร์โฮสเตส ก็ได้นะคะ ผู้หญิงหลายๆคนก็ใฝ่ฝันอยากจะเป็นการ อ่า นักเรียนลองสำรวจตนเองตั้งแต่ตอนนี้เลย ในอนาคตเราอาจจะได้เป็นเนาะ ข้อที่สามนะคะ อาชีพใดที่ต้องมีความรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้และการเลี้ยงสัตว์ ง่ายมากเลยค่ะ อาเกษตรกรและชาวประมงนะคะ อ่า นักเรียนก็ตอบลงไปได้เลย อันนี้ลอกโจทย์นะคะ ตอบแล้วก็ขีดเส้นใต้ลงในสมุดวิชาการงานอาชีพ ถ่ายรูปส่งมาได้ใน ไลน์ Official ของครูเหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วนใครต้องการติดตามงานย้อนหลังก็ดูได้ในช่อง YouTube ครูนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็พอเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ